เอาตัวใหญ่หรือตัวเล็กดีแม่
เอาเลือกเลยเอเลือกเลย อันนี้ซื้อปูไปผัดนะคะ
ไม่ต้องเอาใหญ่มากแล้ว
อืมเอาพอดี สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะเผากุ้ง นึ่งปู เผากั้งกินนะคะ อันนี้เหลือสามตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ผัด พริกไทยดำกินค่ะ แม่ทินจะมาตำ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก็จะมีพริกเกลือ ผงชูรสแล้วก็
เทียม
กระเทียม ฮะ เดี๋ยวแม่นึ่งใหม่ให้ ปู กุ้งกั้งน้ำจิ้มพร้อมแล้ว นี่นะคะยังเหลืออีกส่วนหนึ่งไว้ไว้ผัดพรุ่งนี้นะคะ ไหนอันไหนพูม่าพูม่าอันนี้อะไรคะ
อันนี้กุ้ง
หนูจะกินอะไรคะ
อันนี้กั้งอันนั้นกุ้งอันนี้ปู